สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวขายรีโมทคอนโทรลนะครับเป็นรีโมทยี่ห้อ Onkyo นะครับน่าจะเป็น เครื่องเล่นบลูเรย์นะครับหรือว่าเครื่องเล่น DVD นะครับเนื่องจากว่ามีปุ่ม Open หรือว่า Close กดเอาถาดเข้าถาดออกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีปุ่ม Stop แล้วก็ปุ่ม Play นะครับเพราะฉะนั้นก็เดาได้เลยครับว่าเป็นเครื่องเล่น DVD หรือว่า Blu-ray นะครับ เป็นเครื่องเล่นแผ่นของยี่ห้อ Onkyo นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูชื่อรุ่นกันนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับเป็น Onkyo RC-657DV นะครับ Onkyo RC-657DV นะครับเป็น รีโมทสำหรับเครื่องเล่นแผ่นนะครับอาจจะเป็น DVD นะครับผมว่าหรือไม่งั้นก็เป็น Blu-ray ไปเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับมีปุ่ม play ปุ่ม stop ปุ่ม next ปุ่มมีเอาถาดออกนะครับ open หรือว่า close นะครับสำหรับตัวนี้ก็ขายในราคา 600 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ